สวัสดีค่ะวันนี้ เราจะคุยกันในเรื่อง การสร้างเกียรติบัตรด้วย Canva หลายๆคนคงเคยใช้ Canva แล้วนะคะ นี่ Canva จะช่วยอะไรเราได้บ้างเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วช่วยในการออกแบบต่างๆช่วยในการทำสื่อทุกรูปแบบเลยตอนนี้แล้วตอนนี้ Canva เขามีผลิตภัณฑ์ใหม่ เขาเรียกว่า Bulk Create หรือสร้างจำนวนมากในภาษาไทย อันนี้เป็นการค้นพบโดยบังเอิญซึ่งไม่ทราบว่าเขามีฟังก์ชันนี้มาตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะแต่ว่าค้นพบโดยบังเอิญจากการทำงานเพราะฉะนั้นจะมาแนะนำกันว่าเราจะใช้ ฟังก์ชัน Bulk Create นี้ ทำอะไรได้บ้าง อย่างแรกเลย ที่เห็นก็คือสร้างเกียรติบัตรหรือประกาศนียบัตรหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราต้องการด้วย คลิกเพียง3คลิกเท่านั้น นะคะ แต่ว่า สิ่งที่ต้องบอกก็คือ Canva ฟังก์ชันนี้ก็คือ Bulk Create นี้เนี่ย สามารถใช้ได้กับผู้ที่ ใช้ Canva Pro Canva Team หรือ Canva Education เท่านั้นส่วน Canva Free ยังไม่มีฟังก์ชันนี้นะคะหรือว่า ฟังก์ชันที่หรือ Canva ที่เป็น Classroom ก็ไม่มีฟังก์ชันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูการเริ่มต้นนะคะว่าเราจะทำยังไงเริ่มต้นของ Canva จะเหมือนกันทุกๆอย่างก็คือเราสืบค้นหา เทมเพลตที่ต้องการในที่นี้เราจะทำ Certificate นะคะหรือประกาศนียบัตรจะพิมพ์ภาษาไทยภาษาอังกฤษก็ลองได้เลยทีนี้ในที่เราจะพิมพ์คำว่า Certificate หลายๆคนคงเคยเจอปัญหา หรืออาจจะใช้ วิธีอื่นมาแล้วอาจจะสะดวกก็แล้วแต่เลือกแต่ว่าสิ่งที่เจอวันนี้มันมีความสะดวกแล้วก็สวยงามได้อย่างใจเราจริงๆนะคะ สมมุติเราเลือกมา1อัน ที่เราชอบ เลือกแบบเห็นไหมคะ Certificate มันมีต้นแบบอยู่ 20,000 กว่าที่ 20,000 กว่าเนี่ย เราอยากจะเลือกอันไหนเราเลือกเลยแล้วก็เลือกให้เหมาะสมกับงานที่เราจะทำนะคะสมมุติว่า อันนี้ชอบอันสวยงามหน่อยสดชื่นหน่อยก็ลองเลือกเป็นดอกไม้เป็นอะไรแบบนี้อันนี้แล้วกันนะคะสวยดี นะคะ แล้วพอเราเลือกได้แล้วเราก็กดปรับแต่งเทมเพลตนะคะ เครื่องมือก็จะขึ้นมา ให้เราในที่นี้ ตัวเราเองใช้ Canva Education นะคะ ถ้าใครเป็นนักศึกษาเป็น อาจารย์หรือบุคลากรทางการศึกษานะคะลอง สมัครใช้ Canva Education ดู แต่ว่า ตรง Canva Classroom เนี่ยอันนี้ยังไม่มั่นใจว่าถ้าในกรณีที่เราไปเป็นสมาชิกของคนที่เขาสมัคร Canva Education อยู่ใน Classroom เขาจะใช้ได้ น่าจะใช้ฟังก์ชันได้เกือบคล้ายกันทั้งหมด ก็ลองดูนะคะ ทีนี้พอเราเปิดมาเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นหน้าตา Certificate ที่เราต้องการ มันก็จะมีข้อความมีรูปแบบ เราก็ปรับแต่งได้ตามต้องการเลย แต่ถ้าเราไม่ปรับแต่งชอบแบบนี้แล้ว เราก็เอาวางไว้แบบนี้ ทีนี้ตัวหนังสือก็ดูที่เรา ถ้าเป็นภาษาไทยเอาที่มันโชว์ภาษาไทยแล้วสวยที่เราต้องการ สมมติตรงนี้นะคะ เราจะเปลี่ยนตัวอักษรก็เปลี่ยนได้ ตอนนี้เราจัดการ template ให้เสร็จก่อนนะคะ เราอยากได้อะไรบ้าง ตรงนี้จะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็เปลี่ยนนะคะ ก็พิมพ์เลย ประกาศนียบัตร อันนี้เราจะสอนหลักการนะคะ เราจะไม่สอนว่าอันนั้นต้องเขียนอย่างนี้ อันนี้ต้องเขียนอย่างนั้น เราจะไม่สอนนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเราทำไปแบบนั้นมันคือการสอนให้ทำตาม แต่ว่าอันนี้เราจะสอนหลักการว่าทุก element ของ Canva เปลี่ยนได้หมด รูปภาพตรงนี้คุณก็เปลี่ยนได้ แต่การเปลี่ยนตรงนี้แล้วคุณต้องรู้ว่าไปเปลี่ยนตรงไหนบ้างนะคะ เช่นตัวตรงองค์ประกอบเนี่ยจะเป็นตัวเปลี่ยน element พวกนี้ทั้งหมด นะคะ element ก็คือชิ้นงานอย่างเงี้ย ชิ้นแต่ละชิ้นแต่ละส่วน นะคะ ตรงนี้เราก็เปลี่ยนได้เนี่ยที่เป็นช่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดอะไรที่ขยับได้เลื่อนได้เปลี่ยนได้หมดเลยใน Canva นะคะ แล้วเราก็ดูตัวอักษรที่เราคิดว่าเราชอบเป็นภาษาไทย สมมติเดี๋ยวตัวอย่างที่เราจะใส่ลงไปในนี้คือเป็นภาษาไทยนะคะ เราดูสมมติว่าเราชอบตัวหนังสือนี้ ตัวหนังสือที่อยู่ในเครื่องเรา จะปรากฏอยู่ใน Canva ของเราด้วย เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีตัวหนังสือสวยๆ คุณก็ไปดาวน์โหลดมา เว็บไซต์ www.font.com เยอะแยะเลยนะคะ หรือว่าตรงไหนที่เจอ สวยฟอนต์สามารถดาวน์โหลดได้ก็ให้ดาวน์โหลดมาใช้ หรือแม้แต่ใน Google Font อย่างเงี้ยเราก็ดาวน์โหลดมาใช้ได้นะคะ ดาวน์โหลดแล้ว install เข้าไปในเครื่องนะคะ อย่าลืม สมมติเราต้องการตัวอักษรประมาณเท่านี้ ไม่ใหญ่ไม่เล็กนะคะ ตรงนี้ยังไม่ต้องไปกังวลกับมันนะคะ ทิ้งไว้ก่อน ลายเซ็นตรงนี้เราก็ อัปโหลดลายเซ็นมาใส่ได้คำว่าอัปโหลดก็คืออยู่ตรงนี้นะคะ อัปโหลดเนี่ยทำไมเราอัปโหลดเพื่อเราจะเอาชื่อมาใส่ชื่อลายเซ็นมาใส่มาแปะนะคะอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวอย่างนี่คือลายเซ็นนะคะ เราก็ค่อยเอามาแปะ เราจัดการตรงนี้ให้เสร็จก่อน หรือ เดี๋ยวจะไปหาตัวอย่างลายเซ็นมาให้ดูนะคะ คลิกในองค์ประกอบแล้วพิมพ์คำว่า นี่เดี๋ยวทำให้ดูนะตัวอย่างหลักการของมันนะคะ ไม่ได้มีอะไร หลักการของมันวิธีการคือถ้าเรามีข้อมูลแล้วเราก็ใส่เข้าไป signature นี่ แปะ คือจริงๆแล้วอะทุกแท็บทุกจุดสามารถ ลองเล่นได้เลยใน Canva นะคะไม่มีอะไรยาก แต่ถ้าเราไม่ไปลองเล่นมันเราจะไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่ ใส่เข้าไป เสร็จแล้วสมมติว่าเสร็จแล้วเราพอใจแล้วตรงนี้นะคะ เราก็โอเคทิ้งไว้ก่อน เลื่อนนิดนึง เราทิ้งไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้ว ฟังก์ชันที่เราจะต้องมาเตรียมต่อไปข้อมูลที่เราจะมาเตรียมต่อไปก็คือ ชื่อคนที่เราจะใส่ลงไปในประกาศนียบัตร ดูตรงแถบซ้ายมือนะคะ แถบซ้ายมือเนี้ย เลื่อนลงมาเรื่อยๆ ถ้าคุณใช้ Canva Education คุณลองทำตามไปนะคะ คุณจะเห็นตรงด้านนี้มีคำว่าสร้างเป็นจำนวนมาก หรือถ้าในภาษาอังกฤษมันจะขึ้นว่า bulk create นะคะ กดลงไปเลย หน้าตาที่มันขึ้นมาก็จะเป็น ขั้นตอนที่1 2 3อันนี้จอม คำสั่งมาเป็นภาษาไทย ภาษาอังกฤษน่าจะเป็นคำว่าเพิ่มข้อมูลอะไรประมาณนี้นะคะ เพิ่มข้อมูลทำได้2แบบก็คือป้อนข้อมูลด้วยตัวเอง นะคะ คือเรามีข้อมูลเตรียมไว้ใน Excel ก็ตาม ใน Google Sheet ก็ตามแล้วแต่นะคะ เราก็จะมี เตรียมข้อมูลไว้เองแล้วส่วนหนึ่ง หรือจะอัปโหลด CSV CSV ก็คือเป็นข้อมูลที่คั่นด้วยคอมมาที่ เราจะเอามาใส่ ได้เหมือนกัน แต่ในที่นี้เราจะใช้ป้อนด้วยตัวเองนะคะ เพราะว่าไม่มีไฟล์ CSV เห็นแถบสีม่วงปรากฏขึ้นเรากดค่ะ มันจะนำคุณมาที่ ช่องตาราง Excel คล้ายๆ Excel เนาะ เพิ่มได้นะคะ ช่องตารางนี้คุณจะเปลี่ยนกี่จุดคุณก็เพิ่มไป คุณจะมีตารางชื่อกี่คนคุณก็เพิ่มไป เพิ่มข้อความ การเพิ่มคือเพิ่มแบบนี้กดเพิ่มนะคะ กดเพิ่มข้อความ เพิ่มรูปภาพเป็นยังไงก็ลองกดดู มันจะมีช่องให้คุณใส่ image คุณบวกเข้าไปเลยค่ะ คุณมีรูปใคร คุณอยากจะใส่รูปอะไรเข้าไป คุณก็ใส่ แล้วก็ให้มันเชื่อมโยงไปได้ เดี๋ยวอันนี้เราจะสอนกันในครั้งต่อไปนะคะ คราวนี้เอานี้ก่อน ถ้าเวลาจะลบคุณคลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา ลบคอลัมน์นี้ไปเลย คลิกด้านบนนะคะ แล้วก็ลบคอลัมน์ คลิกด้านบนแล้วก็ลบคอลัมน์ คลิกด้านบนแล้วก็ลบคอลัมน์ นะคะ ในที่นี้ข้อความของเราอ่ะมีเราเตรียมไว้หนึ่ง เราจะไปเอามาจากไหน เราก็ไปเอามาจาก Excel ที่เราเตรียมไว้ สมมุติ นี้เราก็มีฟังก์ชันแถมนะคะ เดี๋ยวจะสอนให้วิธีการรวม ข้อมูลง่ายๆใน Excel สมมุติว่ามีข้อมูลแบบนี้ปกติเดิมเราทำยังไงคะ เราก็คือ Copy ชื่อไปวางเพื่อจะให้มันต่อกัน หรือ เราอาจจะ เติม เขาเรียกอะไรอะเอาข้อมูลมาต่อกันสมัยก่อนก็คือช่องนึงเป็น name ช่องนึงเป็น surname อะไรอย่างเงี้ยเอามาวางต่อกันเพื่อให้ มันปรากฏข้อมูล ชื่อกับนามสกุลต่อกัน แต่ตอนนี้ใน Excel มันทำได้ง่ายกว่านั้นเลยก็คือ คุณสามารถเอาข้อมูลในช่อง name กับ surname มาต่อกันโดยที่เราไม่ต้องใช้ ไม่ต้องเขียนคำสั่ง ไม่ต้องไปหาฟังก์ชัน แค่ใช้คีย์บอร์ด นะคะ ดูนะคะ ขั้นตอนที่1คุณ คลิกในทุกสักจุดหนึ่ง ในเซลล์หนึ่งของ Excel ที่ต่อกับ ตัวตารางที่คุณมีนะคะอย่างตัวอย่างตรงคือเราคลิกตรงนี้ ทีนี้เราก็พิมพ์ format ที่เราต้องการเช่นอันแรกเราต้องการคำว่าสมรัก แล้วก็เคาะหนึ่งเคาะแล้วก็กดคำว่าพอดีก็คือนามสกุลพิมพ์ต่อเลย นะคะ ถ้าหากว่าคุณมีตรงเนี้ยอย่าง ตรง number เนี่ย ถ้าคุณ เป็นคำว่านาย นางเนี่ย นางสาวหมดนะคะ มาดูนะ ผู้หญิงผู้ชายใส่ไปก่อนค่ะ นางสาวเยอะ สมมติในกรณีแบบนี้นะคะ มันมีคำนำหน้าด้วยเราก็ใส่คำนำหน้าให้เขาด้วย เราต้องการ format ที่จะออกมาคือนายติดกับชื่อนะคะแล้วก็เคาะแล้วก็เป็นนามสกุลเราทำแค่นี้เสร็จเรากด enter ค่ะ เพื่อให้ cursor มันลงมาอีกเซลล์หนึ่งข้างล่างหลังจากนั้น ส่วนจุดที่สำคัญคือกด Ctrl แล้วก็ E เห็นไหมคะ format ทั้งหมด Excel มันจะจำว่าคุณต้องการ format แบบนี้ก็คือคุณต้องการเอาช่องที่1บวกช่อง2ช่อง3นะคะมันก็จะทำให้คุณแบบนี้เลย ก็คือ จบเสร็จชีวิตก็จะดี ดีมากๆก็คือไม่เสียเวลาในการที่เราต้องไปนั่ง Copy มาต่อกันเขียนโค้ดเขียนอะไรไม่ต้องแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เราก็เลือกนะคะ เพื่อจะ Copy แล้วก็กด Ctrl C นะคะ กดบันทึกไว้ก่อนนะคะแล้วก็ปิดไป แล้วเราก็เอาข้อมูลเมื่อสักครู่นี้มาแปะ กด Ctrl V วางลงไปนะคะช่องนี้ไม่ใช้ก็ไม่ต้องเชื่อมทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะรอยไม่ต้องลบก็ทิ้งนะคะ หลังจากนั้น เลื่อนลงมา เลื่อนจอลงมานะคะจะมีคำว่าเสร็จสิ้น เราก็กดเสร็จสิ้นนะคะ ข้อมูลมาแล้วค่ะเรามี2 field ใช่ไหมคะเมื่อกี้เพราะฉะนั้นมันก็จะปรากฏให้คุณเห็น2 field แต่เราจะใช้แค่ field เดียวอันนี้ก็คือมาเอาชื่อมาเติมในช่องนี้ เพราะฉะนั้น เราวิธีการที่จะเอาข้อมูลมาเชื่อมกันนะคะก็คือให้เราไปคลิก ที่ช่องที่ต้องการแล้วกดคลิกขวานะคะในช่องที่ต้องการ ในจุดที่ต้องการจุดที่คุณต้องการเปลี่ยนคุณต้องมีข้อมูลนะคะพื้นว่างๆไม่ได้มันจะไม่มีการให้เชื่อมข้อมูลเช่นอ่ะคุณกดอย่างนี้นะ เห็นไหมคะมันจะไม่มีการให้เชื่อมข้อมูลใดๆแต่ถ้าเกิดคุณกดไปที่ช่องที่มันมี เติมข้อมูลไว้อยู่แล้ว หรือว่ากล่องข้อความไว้อยู่แล้ว มันจะมีคำว่าเชื่อมข้อมูล เชื่อมต่อข้อมูลขึ้นมา ในที่นี้เราจะเชื่อมตรงคำว่าชื่อ ก็คือ field ที่เป็นข้อมูลชื่อนะคะ กดปุ๊บ จากเมื่อสักครู่ข้อมูลที่เราพิมพ์เป็นตัวอย่างไว้ มันจะปรากฏเป็น field ชื่อ เป็นสัญลักษณ์ field แล้วก็มีคำว่าชื่ออยู่ข้างในนะคะ หลังจากนั้นแถบสีม่วงปรากฏเห็นไหมคะ แถบสีม่วง เขาให้เราดำเนินการขั้นที่3นะคะ เมื่อสักครู่เราอยู่ขั้นที่2 ตอนนี้เราต้องดำเนินการขั้นที่3 ก็คือดำเนินการต่อ เขาจะดึงข้อมูลใน field ชื่อทั้งหมดออกมาให้เราว่าเราต้องการจะทำ certificate หรือบัตรประกาศนียบัตรให้ใคร สมมุติเราเอาหมด เพื่อความชัวร์นะคะ เรากดทิ้งออกไป1ครั้ง แล้วก็กดอีกทีนะคะ หรือไม่กดก็ได้แล้วแต่ แต่เพื่อความชัวร์นะคะ เสร็จแล้วเราก็กดคำว่าสร้าง10หน้า ตรงนี้ทำไมถึงสร้าง10หน้า ถ้าคุณมี100หน้ามันก็จะเขียนว่าสร้าง100หน้า ก็คือมัน confirm ว่าคุณจะสร้างกี่หน้า สร้างเสร็จใบประกาศเนี้ยจะออกมากี่หน้านะคะ กดสร้าง10หน้า เห็นไหมคะ ชื่อทั้งหมดจะถูกนำมาใส่ในช่องที่คุณเลือกใส่ field ไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วในแต่ละใบประกาศนียบัตร เราสามารถแก้ไขได้ตามต้องการ เช่นบางคนก็อาจจะชื่อตกชื่อหล่นไปนะคะ ก็เราแก้ไขได้ค่ะ ทีนี้สังเกตนะคะ พอทำงานเสร็จงาน template เดิมยังอยู่นะคะ template เดิมยังอยู่นะคะ ถ้าเกิด พอมัน generate 10 หน้าเสร็จ มันจะสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาให้เรานะคะ เราสามารถแก้ไขชื่อตรงนี้ได้นะคะภาษาไทยภาษาอังกฤษก็พิมพ์ไปเลยค่ะ สมมติว่าใส่เลยนะคะก็คืออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย หลังจากนั้นดำเนินการ save นะคะ save หรือว่าคุณจะแชร์ให้เพื่อนแชร์อะไรก็ได้ คือกดปุ่มนี้นะคะ จะกดดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดเป็นภาพนะคะ คุณจัดอบรมจัดอะไรก็แล้วแต่ แล้วคุณก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งให้กับผู้เข้าร่วม หรือว่า save เสร็จแล้วก็จะปริ้นให้เขาก็แล้วแต่สะดวกนะ คุณก็ดาวน์โหลดออกมา รอสักครู่นะคะ ทีนี้ template เดิมก็ยังอยู่ ข้ออันประกาศนียบัตรของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แต่ข้อจำกัดที่อยากจะบอกก็คือไอ้ข้อดีของมันที่อยากจะบอกก่อนก็คือว่า format มันจะสวยงามตามที่เราตั้ง ตัวอักษรก็จะเป็นอย่างที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ง่ายสะดวก นะคะ แล้วก็ มันไม่ต้องสับไปสับมาหลายครั้งหลายเขาเรียกอะไรนะหลายแอป หลายฟังก์ชัน หลายโปรแกรมก็แล้วแต่ มันพัฒนามาถึงขั้นที่เราไม่ต้องออกไปจาก Canva ทำทุกอย่างได้โดยบนนี้จนจบ นะคะ นี่คือข้อดีของมัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งแต่ว่า มันก็ยังมีข้อจำกัด ก็คือในการแก้ไขข้อมูลเนี่ย คุณอาจจะต้องตรวจสอบข้อมูลคุณให้ถูกต้อง เพื่อไม่ให้เสียเวลาในการที่จะมาแก้ไขใหม่ เพราะว่าถ้าหากว่าคุณจะแก้ไขใหม่ดูนะคะ สมมุติเราจะแก้ชื่อเห็นไหมคะ มันไม่มีให้คุณเชื่อมใหม่ละ คุณต้องทำใหม่ ทำใหม่คือคุณต้องเทมเพลตนี้ยังอยู่คงเดิมนะ แต่คุณต้องไปกดสร้างจำนวนมากใหม่ นะคะ ถ้าคุณจะเชื่อมใหม่ สมมุติดำเนินการต่อเชื่อมใหม่ อันนี้มัน ไม่สามารถแก้ไขข้อมูลได้ เดี๋ยวถอยกลับไปนะคะ คุณเขาเรียกว่าคุณต้องแก้แล้ว generate ใหม่ทั้งหมด สมมติว่าผิด1อันเนี่ย มี10คน คุณก็ต้องแก้ไขข้อมูลใหม่ สมมติ อันเนี้ย มานีมีนาเนี่ย สมมติเราแก้เป็นมีนาผิดคนเดียวสมมตินะคะ มันก็ต้องแก้ไขใหม่ทั้งหมด อันนี้ก็ยังเป็นข้อจำกัดอยู่ แล้วกดเสร็จสิ้นไป แล้วก็เราก็ต้องทำการเชื่อมต่อใหม่ ก็คือ ทั้งหมดยกเว้นว่าคุณจะออกอันเดียวใบเดียว คุณก็ลบชื่ออื่นออกแล้วเหลือคนเดียว คุณก็แก้เป็นรายคนได้ อย่างนั้นก็ทำได้เหมือนกัน ก็คือมันยังเป็นการ ต้องถอยกลับมาเชื่อมต่อในฟังก์ชันใหม่โดยที่มันไม่สามารถแก้ไขตรง ข้อมูลตรงนี้ได้ทันทีนะคะ ถ้าคุณปิดไปแล้ว เช่นสมมุติว่าคุณมาเปิดใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สมมติว่าอันเนี้ย เราปิดนะคะนี้เสร็จแล้ว สมมติว่าอันนี้เราปิดใช่ไหมคะ ปิดแล้วเราจะมาทำใหม่ เปิดใหม่ในครั้งต่อไป เนี่ยครั้งต่อไปเราเข้าเว็บของเราเข้าหน้า Canva ของเราใหม่เนี่ย เทมเพลตอยู่นะคะ แต่ว่า คุณลองกดดู มันไม่เชื่อมต่อข้อมูลให้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องมาสร้างใหม่ แล้วลองดูป้อนข้อมูลด้วยตัวเอง ข้อมูลเดิมมันข้อมูลที่เราเคยใส่ไว้มันจะหายไป อันนี้คือข้อจำกัดของมันนะคะ แต่คิดว่าต่อไปเขาน่าจะพัฒนาได้ ข้อจำกัดของมันก็คือตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราตรวจสอบข้อมูลก่อน นะแต่ถ้าใดๆแล้วเนี่ยมันเกิน นอกเหนือข้อเขาเรียกอะไรนะ การควบคุมจริงๆอ่ะคุณก็พิมพ์เอาใหม่ แล้วก็ทำแค่คนเดียวไปแทน มันเดี๋ยวมันก็จะเซฟให้ใหม่เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ สมมติว่า สมมติโอเคเราแก้คนเดียวคนนี้ผิด ก็กดเสร็จสิ้นไปนะคะเราก็เชื่อมใหม่ ก็เชื่อมต่อข้อมูลใหม่กดที่ชื่อนะคะแล้วก็ ต้องขึ้นเป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะคะถ้ากดขึ้นว่าชื่อเฉยๆมันจะไม่สามารถเชื่อมต่อข้อมูลได้ก็จะ ไม่ปรากฏชื่อในฐานในตารางที่เรากรอกเมื่อกี้ แล้วก็กดดำเนินการต่อไป สร้างสองหน้าหรือเปล่าอ๋อหน้าสองไม่มีค่ะว่างนะคะ แล้วกดสร้างหน้าเดียว เทมเพลตเดิมอยู่นะคะแล้วมันก็จะเซฟอันใหม่ขึ้นมาให้กดไปดูกลับไปดูที่หน้านี่นะคะ มันจะมีคำว่าจำนวนมากหนึ่งมาเพิ่มมาให้ แล้วก็ ของเดิมยังอยู่คือเรายังเก็บเทมเพลตเดิมไว้ได้แต่แค่เราไม่สามารถเก็บ ชื่อเก็บ คนใน ข้อมูลที่เรากรอกลงไปในตารางได้เท่านั้นเองค่ะ อันนี้เราก็เซฟออกมาได้ตามปกติ เดี๋ยวเรามาดูสิ่งที่มันเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะเมื่อกี้นางสาวมานีมีนาคนเดียว ก็มานะคะ ที่เมื่อสักครู่ที่เราดาวน์โหลด ข้อมูลแล้วอยู่ไหนเอ่ย นี่ค่ะประกาศนียบัตรทดสอบ ก็จะเป็นตามนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปริ้นตามปกติ นี่ค่ะประกาศนียบัตรที่ได้แล้วก็จะหน้าตาแบบนี้ นะคะ คนที่2ที่3ที่4ที่5ที่6โอเคค่ะ ก็ เรียบร้อยเราก็ได้ประกาศนียบัตรตามที่เราต้องการนะคะนี่ เราก็จะส่งให้คนที่เข้าร่วมประชุมกับเราอบรมกับเราหรือ อะไรก็แล้วแต่ทางอีเมลก็ได้ส่งไปทางไลน์ถ้าเรารู้จักแบบไหนก็ได้ค่ะแล้วแต่เราสะดวก นะคะวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าไปเจออะไรใหม่ๆหรือว่าอะไรที่น่าสนใจเราจะเอามาแนะนำกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ